สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำบวกกับรีวิวมังงะเรื่องหนึ่งนะครับผม เรื่องนั้นก็คือ นี่ครับสาวแกลเมืองเหนือน่าฮักขนาดนะครับผม ที่จริงเรื่องนี้ผมอยากทำมาสักพักใหญ่ละ สักพักใหญ่มากๆแต่ว่าติดปัญหาอย่างหนึ่งนะครับผม ให้ทายนะครับอะไร ขี้เกียจนะครับผมขี้เกียจ ขี้เกียจมากเลยที่จริงอยากทำตั้งแต่มันออกมาเล่มแรกแล้วเล่ม2ออกเอ้ยว่าจะทำเล่ม2ต่อ เฮ้ย ขี้เกียจว่ะ พอสักพักเล่ม3มาแล้วยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวเลยนะ <laughs> วันนี้ก็ถือโอกาสมาทำกันเลยนะครับผม ก็เรื่องนี้นะครับเป็นของค่ายอะไรครับค่ายอะไร <laughs> เป็นของค่าย luckpim นะครับผมหรือ Limited พิมพ์มาแหละ ก็ราคาปกเรื่องนี้นะอยู่ที่ราคา90 บาทนะครับผมนี่ ก็อาจารย์ผู้แต่งเรื่องนี้นะครับผมอาจารย์ เดี๋ยวนะ อาจารย์ไคอิคาดะนะครับผม ถ้าไม่รู้ผมออกเสียงตรงไหนผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่นะครับผม ก็เรื่องนี้ออกมาแล้วทั้งหมด3เล่มนะครับผมเล่มแรกออกมาเมื่อประมาณสักปีที่แล้วมั้งกรกฎาหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิด ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมแต่ว่าแน่นอนคือออกมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ตอนแรกว่า จะทำตั้งแต่มันออกเล่ม1แล้วอะแต่ว่าขี้เกียจ ขี้เกียจคำเดียวเลยนะ ก็ตอนนั้นได้มาพร้อมกับสติกเกอร์นะครับผม ตอนนั้นได้มา จากกลุ่มนะได้มาจากกลุ่มรวมสติกเกอร์แล้วก็150 บาทรวมส่งนะครับผม ก็โชคดีมากๆเลยนะครับตอนนั้น พอมาดูตอนนี้นะก็เล่ม1ก็หายากนะครับผมเล่ม1หายากนะแล้วก็เล่ม2 3นี่ยังหาได้อยู่2 3ยังหาได้เล่ม1นี่หายากนิดหน่อยก็เรื่องนี้นะครับผมเป็นแนวแบบ รักในโรงเรียนนะครับผม love comedy ก็ได้นะครับโรแมนติกด้วยก็เรื่องนี้นะไทย3เล่มนะครับผมส่วนญี่ปุ่นนี่ผมเพิ่งไปดูข้อมูลละ ที่ผมหาข้อมูลเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ผมหาได้ว่าญี่ปุ่นออกมาแล้วทั้งหมด7เล่ม7เล่มแล้วก็ของไทยนี่ไม่รู้เมื่อไหร่เล่ม4จะออกนะแต่ ผมเดาว่าคงอีกไม่นานอ่ะคงอีกไม่นานนะ น่าจะออก ก็เรื่องนี้ถ้าใครหาอยู่ก็หาเป็นชุดยังพอหาได้นะในกลุ่มราคามันอาจจะอัพมานิดนึงแต่เขียนมาถึงช่วงแนะนำของเรานะครับผม ก็สาวแกลเมืองเหนือน่าฮักขนาดนะ ตัวปกก็จะเป็นแบบด้านๆนะผมเป็นแบบด้านมันไม่ใช่แบบเงาจ๋าเหมือนเรื่องอื่นนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคิดไม่ออกก็ประมาณสัก ปกมันประมาณเดียวกับ พิษลึกในพบรักในดันเจี้ยนนะผมแบบเดียวกันเลยแต่ความรู้สึกมัน สกปรกยากกว่าไอ้เล่มนี้นะครับผมเล่มนี้มันเหมือนสกปรกง่ายไปนิดนึง แต่ก็พอมาดูกับ สีสันอะไรพวกนี้มันก็สวยมากๆเลยนะครับเรื่องนี้ แต่เราให้ดูตัว แต่ อันนี้เป็นปก อันนี้เป็นปกในนะครับผมปกในเดี๋ยวเราเปิดให้ดูทั้ง3เล่มเลยนะครับ อ้าย แล้ว ผมชอบรูปปกนี้มากเลยนะ <laughs> สวยมากเลยรูปปกนี้ จากเล่ม3นะครับผม อ่ะ นี่ก็เป็น ตัวปกข้างในมันนะ เนื้อเรื่องคร่าวๆนะผมเนื้อเรื่องคร่าวๆก็ตัวละครหลักประกอบไปด้วยนะครับผม ชิกิซึบาสะนะผมก็คือคนนี้ แล้วก็ตัวผู้หญิงที่เป็นสาวแกว ชื่อฟุยุกินะครับผมฟุยุกิ นินามินะถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะเพราะว่า อ่านไปพักใหญ่ๆแล้ว ก็ในเรื่องนี้ไม่ได้มีสาวแกวคนนี้แค่คนเดียวนะผมก็ยังมีอีกหลายคนมีเพื่อนในห้องอีกคนนึงแล้วก็มีเป็นรุ่นพี่อีก ก็ผมไม่กล้าเรียกว่า เขาเป็นนางเอกนะครับเพราะว่าผมลงเรือคนอื่นไปแล้วผม มันไม่ได้วะมันไม่ได้มันต้องเปิดหรอเพื่อนๆหัวดำอยู่ไหน นี่เลยครับผมลงเรือคนนี้ไปแล้วนะครับผมเพื่อนๆลงเรือคนไหนกันบ้างมี ฟุยุกินะครับผมมีของฟุยุกิแล้วก็มีรุ่นพี่คนนึง ขอโทษนะครับผมลืมชื่อกับเพื่อนอีกคนนึงที่เป็นหัวดำผมชอบหัวดำมากเลย ช็อตเล่นเจ็ตสกีอ่ะโคตรกูด สนุกสวยมาก แต่ว่าเรื่องนี้ผม เกลียดอย่างเดียวนะผมเกลียดอย่างเดียวในเรื่องนี้เลยนะ ผมเกลียดทรงผมพระเอกอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบทรงผมพระเอกเท่าไหร่นะ แต่ดีไซน์ตัวละครหญิงก็เรียกได้ว่าสวยงามนะครับผมอาจารย์แกวาดได้สวยมากเลยติอย่างเดียวนะครับผมไม่ค่อยชอบผมทรงผมของผู้ชายนะ <laughs> มันดูแบบมันขัด <laughs> มันแบบขัดตาไปนิดนึงนะ ก็เนื้อเรื่องว่าด้วยว่า ชิกิซึบาสะนะครับผมได้ย้าย บ้านมานะครับผมมาอยู่ที่ฮอกไกโดนะครับผมทางตอนเหนือของญี่ปุ่น และเสร็จทีนี้ก็ได้มาเจอกับคุณฟุยุกิที่เป็นสาวแก้วนะครับผมและหลังจากนั้นมา ความสนุกก็ได้เริ่มขึ้นนะผมความหวานเจี๊ยบโรแมนติกมีดราม่านิดนึง
Nice.
สนุก มาก ก็ ถ้าใครจะอ่านเรื่องนี้นะครับผม ก็ มันจะใช้ภาษาต่างจากเรื่องอื่นที่ผมอ่านมานะอันนี้ก็จะมีภาษาเหนือเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ไม่ใช่ภาษาเหนือแบบที่มันลึกขนาดนั้น <laughs> ไม่ใช่แบบ อันนี้กี่บาทเจ้าซาวบาทอะไรพวกนี้นะมันไม่ได้ขนาดนั้นมันแค่แบบน่าฮักขนาดเจ้าอะไรพวกนี้นะ เพราะว่าคือผมอยู่เหนือนะผมได้ฟังภาษาเหนือมาผมก็เลยคุ้น แล้วก็ชินในการฟังภาษาเหนือแล้วก็เขียนภาษาเหนือพอผมมาอ่านเรื่องนี้ผมเลยอินง่ายมากเลยเพราะว่ามันมีภาษาเหนืออยู่ อ่ะ ถ้าใครที่บางทีอ่านแล้วอาจจะไม่เข้าใจภาษาเหนือก็ไม่ต้องเครียดขนาดนั้นนะครับผมมันเข้าใจได้ง่ายๆนะเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูลายเส้นเรื่องนี้กันหน่อยนะครับผมดูลายเส้นเรื่องนี้กันนะ ลายเส้นเรื่องนี้สวยงามแน่นอนครับผมนี่ อาจารย์แกวาดฉาก โคสอัพได้ดีมากเลย น่ารัก ก็มีความหวังในใจนะว่าอยากให้เป็นอนิเมะเหมือนกันนะครับผม นี่เป็นลายเส้นนะครับผม ติดอย่างเดียวนะครับไม่ค่อยชอบทรงผมพระเอกเท่าไหร่ <laughs> อันนี้เป็นปกข้างในเล่มหนึ่งนะครับผม ปกในเล่มสองนะครับ สวยละสิ อันนี้เป็นปกเล่ม3นะครับ ก็คือสวยมากๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นลายเส้นคร่าวๆนะครับผม ถ้าเรื่องนี้นะเต็ม10คะแนนนะผมให้สัก ประมาณสัก 7.5 แล้วกันนะผมหักทรงผมพระเอกกับแล้วก็ เดี๋ยวมันก็เป็น limited อีกถ้ามันหมดตลาดแต่ มันเคยมีครั้งหนึ่งที่มันรีมาแล้วนะรีมาแล้วรอบหนึ่ง ช่วงประมาณสักปลายปีหรือต้นปีนี่แหละมันจะมีครบทุกเล่มเลย แล้วช่วงนี้เล่มที่หายากไปนั่นก็คือเล่มหนึ่ง เล่มหนึ่งหายากไปแล้วก็เล่ม2 3ยังหาได้อยู่ตามท้องตลาดนะ คาดเดาว่าในงานหนังสืออาจจะมี reprint หรือไม่ก็ อาจจะมีแบบ restock มานะมันอาจจะมีค้างสต็อกอยู่มั่งแหละผมว่านะ เพราะจากประสบการณ์ที่ดูจากงานหนังสืออาจจะมีลงก็ได้ เพราะว่าอยู่ดีๆงานหนังสือก็พวกพี่ๆแกเสกไปจากไหนไม่รู้หลายเรื่องเหมือนกันนะครับผม มีความเป็นไปได้ว่าจะรีมานะ ก็ถ้าใครหาอยู่อาจจะต้อง อดใจรอกันสักนิดหนึ่ง นะ เพราะว่าช่วงนี้luckpim ก็มันจะรีหลายเรื่องอยู่แต่ว่าอยู่ในขั้นตอนการผลิตของเขา ที่อ่านมาในเพจก็แน่นอนครับมีเรื่องที่เขาบอกว่า รีตอนนี้อยู่น่าจะเป็นโฉมงามนะโฉมงามนี่น่าจะรีอยู่ มีโฉมงามที่เขาบอกเมื่อครั้งก่อนแล้วก็สลามรอบก่อนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครบทุกเล่ม ตอนนี้ความเป็นไปได้ที่จะรีต่อไป ชมงาม ชิกิคุณชิกิแล้วก็ รัฐโอลวนคนสลับบ้านเรื่องนี้อาจจะรีกันอยู่นะครับผมรีกันอยู่ ชมงามกับรักโอลวนคนสลับบ้านนี้อาจจะรีกันอยู่นะครับผมมีคุณชิกิเรื่องนึง แล้วก็ หนุ่มเย็บผ้าใช่หนุ่มเย็บผ้า อาจจะมีลงในงานหนังสือเดือนตุลานะครับผมก็เรามารอดูกันนะครับว่า เดือนตุลานี้จะมีเรื่องอะไรหรือมั่ง แล้วก็เดือนตุลานี้ผมว่าผมจะลองไปงานหนังสือดู พอดีว่าคุยกับรุ่นพี่ไปละ ว่าเดี๋ยวจะไปดูนะครับผม โอเคครับแล้วนี่ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้หาอ่านนะครับผมถ้ามีโอกาสนะครับ ก็ผมอาจจะทำคลิป รีวิวหรือว่าแนะนำหนังสือไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ถ้าตรงนี้มีตรงไหนที่ผิดพลาดไปหรือมี ตรงไหนตกหล่นไป อยากให้เสริมเติมแต่งอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมาพัฒนาในคลิปถัดไปนะครับ ที่จริง <laughs> ผมไม่ค่อยชำนาญเรื่องนี้เท่าไหร่ก็พยายามศึกษาอยู่นะครับว่าอยากทำยังไงดี โอเคและนี่ก็คือคลิปทั้งหมดของวันนี้นะครับผมถ้ามีตรงไหนที่พูดผิดพลาดไปหรือข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไป ไว้เจอกันครับ